อ่าครับเป็นวิถีของช่างไม้ เก่านะครับซึ่งเคย ประกอบอาชีพ ช่างไม้ระดับสี่มาก่อนนะตอนนี้เกษียณแล้วไม่มีงานทำครับ แต่ก็โชคดีได้รับจ้างจากร้านอาหาร เขาให้มาสร้างโต๊ะอาหารให้ครับทางร้านหน่อยก็เลยพอมีงานบ้างพอได้ห้าพอได้สิบ ประทังชีวิตแกครับยามเกษียณ
โผเลขอะไรนะเลขเป็นค่าข้าวตอนเย็นๆ
เออพอได้ค่าข้าวค่าอะไรเพื่อเขาจะหุงข้าวให้กินบ้าง ตอนนี้ก็โอ้ยด้วยประสบการณ์มากกว่าสามสิบปี เรื่องขนาดเรื่ององศานี่ไม่ต้องห่วงครับ เป๊ะๆนะครับ ประสบการณ์ล้นเหลือ นี่กำลังวัดขนาดนะครับวัดระดับ ใช้สายตากับตลับเม็ดคู่ใจนะครับ
ดูแต่โคนก็ดูครับ
ค้อนก็ดึกดำบรรพ์มากครับ
นี่ด้ามโคนครับตั้งแต่สมัยน่าจะเกินสามสิบปีแล้วมั้ง
เออ ด้ามค้อนนี่บอก
ใช่
ด้ามค้อนนี่ปูบอกว่าสามสิบกว่าปีแล้วตั้งแต่
เกินมั้ง ครับนี่นี่ที่ว่า
ตั้งแต่ทำงานใหม่ๆเลยเลยนี่
นี่ นี่นี่
ตั้งแต่บรรจุ
เพราะว่ามันแตกมันแตกแล้วนี่
ลูกยังเด็กๆอยู่ตอนนั้น
นี่ครับแต่ก็ยังใช้ดีเพราะว่ามันเป็นไม้ประดู่
เออยังใช้งานได้เป็นไม้ประดู่เก่า
ก็เลย
คือว่าดูแลรักษาได้อย่างยอดเยี่ยม นี่ครับมาดูวิธีการทำงานของอาปูนะครับ วางบล็อก ทำจิกขึ้นมาเองนะครับ ไล่ระดับไปเลยนะครับ ใช้สายตาประเมินใช้ตลับเมตรวัดขนาด ขอบข้างตรงกลางแล้วก็หัวท้าย ออกมาได้สัดได้ส่วนที่แบบเหมาะสมมากๆครับ นี่ครับ ขนาดนี้ตึงเปรี้ย
เอา
แล้วก็นี่ครับจิกจิกนี่ทำเองเลยครับจิก คำนวณเองง่ายๆจากไม้เศษไม้ที่มีนี่แหละ ทำเป็นตัวบล็อกตัวล็อก อุปกรณ์ตัวไม้ได้นะครับ นี่ครับก็ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับ เดือนหนึ่งก็